เอางวดที่แล้วออก2597จับชุดให้แตกทั้งบนแตกทั้งล่างนะครับ25กับ97ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับเข้าตรงไหนบ้างเข้าสูตรไหนบ้างดูด้านบนนะครับ สูตรที่1นะครับกลุ่มแรกมาเลข7กับเลข9นะครับ3 4 6เป็นกลุ่มที่2ไม่มาจอยและสูตรที่2หลุดนะครับ ที่บอกว่าชนเลข0นี่แหละ มันหลุดนะครับเดี๋ยวในงวดนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสูตรให้นะครับงวดที่แล้วมันเข้าอยู่นะครับ แล้วก็เลขโปรแกรมนะครับเลขโปรแกรมมา2ข้างเลยโอ้ครบ4ตัวเลยดูซ้ายมือนะครับเข้าเลข7กับเลข5นะครับขวามือเข้าเลข2กับเลข9นี่แหละสาเหตุที่ได้2คู่นะครับ25กับ97ที่จับจุดให้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่26พฤษภาคม68นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณจากสถิตินะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ ในงวดนี้นะครับ สูตรเดิมนะครับสูตร7ตัวแบ่งเป็น2กลุ่มและก็สูตร2ตัวจะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ พร้อมด้วยเลขจากโปรแกรมนะครับ จากโปรแกรมนี้มีอยู่ 30,000 กว่าสูตรนะครับไม่สามารถสอนได้หมดนะครับและก็ไม่มีคำแปลด้วยบางสูตรนะครับ เราไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนสังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมนะครับสูตรแรกสูตร7ตัว ให้ใช้หลักร้อยนะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวก0นะครับมันก็ได้5เหมือนเดิมนะครับ แล้วบวก1นะครับเป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8ทีนี้แบ่งเป็นกลุ่มที่2นะครับ8บวก3นะครับได้11เนาะก็เอาเลข1นะครับเอาหลักหน่วยมานะครับ แล้วก็บวก1เป็น2นะครับทีนี้บวก2นะครับได้4นะครับ สูตรแรก5 6 7 8 1 2 4 แยกเป็น2กลุ่มแล้วนะครับต่อไปสูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะครับก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณ4งวดแล้วนะครับก็ไม่เชิงใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรเก่าอยู่แต่ใหม่สำหรับคุณนะครับ บางคนยังไม่เห็นเนาะ สังเกตลูกศรนะครับ ให้ใช้หลัก10เด้อหลัก10หลัก10คือเลข9นะครับ2ครั้งเด้อหลัก10 2ครั้ง นะครับ หลัก10 2ครั้ง เราก็นำมาตั้งเลยนะครับ9บวก9นะครับแล้วบวกเลขคงที่นะครับเลข1นะครับ เดี๋ยวเลขคงที่เลข1เปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ จะได้ไม่ปนกับเลขอื่น บวกกันเลยนะครับ9บวก1ตกเลข0เนาะมันได้10ก็เหลือเลข9อยู่ตัวเดียวเราก็นำมาตั้งเลยนะครับเลข9นะครับ พอได้เลข9เสร็จก็บวก5นะครับก็จะได้4นะครับ เด่น9กับ4นะครับ สูตรที่2นะครับเด่น9กับ4โอ้นี่ชนเลข4อยู่นี่ กลุ่มที่2ของสูตรแรกนะครับ ก่อนจะจับชุดนะครับ เราไปดูเลขโปรแกรมก่อน งวดที่แล้วก็มาซ้ายขวาครบเลย25กับ97นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ แล้วเรามาเน้นสูตรนี้นะครับมาเน้นสูตรโปรแกรมแล้วค่อยเทียบ กับสูตรมือเอานะครับ เดี๋ยวผมปิดตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ตรงกลาง8093เดี๋ยวผมจะปิดไว้นะครับ ผมเดาว่าน่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ8093งวดที่แล้วไม่มาเนาะตรงกลางมันมาซ้ายขวา วันนี้น่าจะมาอยู่8093นะครับ น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวอยู่ นี่ ปิดแล้ว ทีนี้ ซ้ายมือเหลือ127นะครับ นำไปจับคู่กับขวามือนะครับ5 4 6นะครับ จับคู่กันนะครับตรงกับบนล่างนะครับ มันมา2ตัวบน2งวดติดแล้วนะครับ ทางขวานี่น่าจะเป็นหลัก10นะครับทางซ้ายน่าจะเป็นหลักหน่วยนะครับ1 2 7น่าจะเป็นหลักหน่วย อ้าวนี่ ขวามือ5กับ6นะครับขวามือ5กับ6มาชนกับสูตรแรกของคำนวณมือนะครับ5กับ6แล้วทางซ้ายมือเลข7นี่ อ้าวทางขวามือนี่ เลข4 จับยังไงดีเนาะทีนี้ ชนเลข4นะครับ ทั้ง3อันเลย ฉะนั้น ให้เน้นเลข4นะครับ เน้นเลข4 4 5 6 7 7 8ไม่มีเลข8เนาะ เลขโปรแกรมไม่มีเลข8เลข8อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวผมจะเน้นเลข4นะครับผมเน้นเลข4เน้นเลข4รองด้วยเลข9ผมจะใช้สูตรที่2นะครับ หรือเน้นเลข4นะครับรองเลข9เดี๋ยวผมจับชุดให้ข้างล่างนะครับ ผมเน้นเลข4เพราะว่ามันชนเลข4 4อะไรดี4 5 4 5มันอยู่คนละข้างเนาะไม่เอา4 5เอา4 7ให้เน้น4 7นี่เน้น4 7เน้น4 7เพราะมันอยู่คนละข้างเลขโปรแกรมกับเลขสูตรไอ้สูตรที่1อยู่คนละข้างพอดีเลย4 7เน้น4 7นะครับ ทีนี้รองนะครับรอง เลขอะไรดี4 1 4 2 4 1 4 2แล้วก็ ไออีก เอา4 5ด้วย4 5 4 6 4 8แล้วเอาเลข9เนาะเลข9 9อะไรดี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 95 96 97เอาแค่นี้พอ95 96 97แถม91 92โอ้เกือบจะหมดตัวแล้วนี่ เอาเลขรองเอามาข้างล่าง อันนี้เน้น47นี่เน้นนะครับ47เน้น47เน้นนะครับ เดี๋ยวเลขเน้นทำเป็นตัวใหญ่ๆให้นะครับ อันนี้เอา60เดี๋ยวตัวเน้นทำตัวใหญ่ๆ นี่นะครับเน้น47นะครับตรงกับบนล่าง อันนี้เลขรองนะครับ41 42 45 46 48 95 96 97 91 92นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรก็สอนไปแล้วนะครับ ลองพิจารณากันดูจับชุดเลขกันเองนะครับก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ